เมืองป่าทึบแห่งหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของดิน หมอกปกคลุมทั่วท้องถนน กลิ่นเน่าเหม็นของเลือดค้างในอากาศ หน้าร้านชำไม้เก่าหลังหนึ่ง มีรอยเลือดไหลเป็นทางจากบันได ลงไปถึงร่องท่อระบายน้ำ เสียงมอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งดังขึ้น เด็กหนุ่มในเสื้อหนังเปิดไฟสูง เบรกกระทันหันหน้าบ้านหลังนั้น เขาลงจากรถ หันซ้าย หันขวา มือของเขาถือปืนไทยประดิษฐ์ มืออีกข้างหนึ่งสั่นเล็กน้อย สายตาของเขาเจอรอยเลือด แล้วตามรอยนั้นไปจนถึงประตูไม้เปิดแง้ม ภายในบ้าน มีเพียงแสงจากหลอดไฟกระพริบ เสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆ และเสียงลมหายใจดังครืดจากมุมห้อง เขาเดินช้าๆ ทุกก้าวดังชัดเจน พื้นไม้ลั่น เหมือนจะหักได้ทุกเมื่อ มุมห้อง มีร่างหนึ่ง นั่งพิงกำแพง เปื้อนเลือดตั้งแต่หน้าอกลงไปถึงเข่า ดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้าง เหมือนไม่อยากตาย แต่ก็ยอมแพ้แล้ว เด็กหนุ่มหยุดนิ่ง เหงื่อไหลลงคาง ปากแห้งจนต้องกลืนน้ำลาย เสียงจากหลังบ้านดังขึ้น มันอยู่ในนั้น เขาหันไปทางเสียง ตาโต มือกำปืนแน่น เสียงฝีเท้า สามคน ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เขาถอยหลัง ชนกับโต๊ะ จานข้าวตก แตกกระจาย เงียบอีกครั้ง ประตูหลังบ้านเปิดออก ผู้ชายตัวใหญ่ ใส่ชุดหนังดำ ในมือถือมีดพร้าเปื้อนเลือด เขายิ้ม ยิ้มกว้างจนเห็นฟันเหลืองทุกซี่ มึงมาทำไมวะ ไอ้หนู เด็กหนุ่มไม่ตอบ แค่ยกปืนขึ้น มือสั่น อีกสองคนตามเข้ามา ปิดทางหนีทั้งหมด กลิ่นเลือด กลิ่นคาว กลิ่นความตาย เข้ามาเต็มจมูก หัวใจเขาเต้นแรง เสียงดังในอกเหมือนกลองรัว เสียงเดียวที่ได้ยินในหัว คือ ยิง เขากดไกปืน เสียงดังเปรี้ยงสะเทือนไปทั้งบ้าน แต่กระสุนไม่ออก ปืนด้าน เขาชะงัก ดวงตาเบิกโพลง มือรีบกระตุกอีกครั้ง เปล่า เงียบ ชายชุดดำหัวเราะเสียงต่ำ เหมือนสัตว์ป่ากำลังจะงับเหยื่อ ปืนกากแบบนั้น มึงคิดจะฆ่ากู เขาเดินเข้ามาใกล้ ช้า มั่นใจ ทุกก้าวเหมือนเสียงประนาม เด็กหนุ่มถอย จนหลังติดกำแพง ไม่มีที่ไป เสียงลมหายใจตัวเองดังชัด เร็ว ขาดเป็นจังหวะ ชายอีกสองคนล้อมจากซ้ายขวา หนึ่งในนั้นถือสนับมือเหล็ก อีกคนถือท่อนไม้เปื้อนเลือดแห้ง นี่แหละ เมืองของพวกกู ชายชุดดำเงื้อมีด แสงไฟสะท้อนใบมีดวาววับ เด็กหนุ่มเงยหน้า สบตา แล้วพูดเบาๆ มึงฆ่าพ่อกูที่นี่ คืนนี้กูจะเอาคืน มีดฟันลงมา แต่เสียงดังขึ้นจากหน้าบ้าน ตึง ประตูพัง ชายแก่ผมขาวในชุดเสื้อชาวนา ถือปืนลูกซองยาวสองลำกล้อง ถอยไป ไอ้สัตว์ ชายชุดดำชะงัก ลูกซองขึ้นลำ เสียงคลิกดัง ชัดเจน ทุกคนหยุดนิ่ง ชายแก่เดินเข้ามา ช้า สายตาแข็งกร้าว เสียงลั่นไกดังขึ้น ปัง ชายถือท่อนไม้โดนแต่มอก กระเด็นไปชนตู้ล้มทั้งตัว เสียงแตกของกระจกดังสนั่น เลือดกระเซ็นขึ้นผนัง อีกคนที่ถือสนับมือ วิ่งเข้าใส่ชายแก่ แต่ว่าเร็วไม่พอ ลูกซองลำกล้องที่สอง ยิงใส่ขาจนกระดูกแหลก เขาร้องลั่น ล้มลง ดิ้น น้ำตาไหลเพราะความเจ็บ เด็กหนุ่มยืนช็อก มือยังถือปืนด้าน ตายังจ้องชายชุดดำ เขายังยืนอยู่ ไม่ขยับ แต่ในดวงตา เริ่มมีแววลังเล ชายแก่หันไปทางหลานชาย ยิงมัน ตอนนี้ มือของเด็กหนุ่มสั่นน้อยลง เขาเงยหน้ามองศัตรู ชายชุดดำก้าวช้าๆ มีดพระยังอยู่ในมือ แต่ตอนนี้ เขาไม่ยิ้มแล้ว เสียงกรนจากชายที่โดนยิง ดังก้องในบ้านเล็กๆ เด็กหนุ่มยกปืนขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดง เขาเดินไปข้างหน้า 1 ก้าว 2 ก้าว หายใจช้า เขาหยุดตรงหน้าชายชุดดำ มึงฆ่าพ่อกูตรงนี้ จำได้ไหม ชายชุดดำไม่ตอบ เขามองเด็กหนุ่มนิ่งๆก่อนพูดเบาๆพ่อมึงอ่อนแอ เด็กหนุ่มไม่พูดต่อ เขากดไกอีกครั้ง เปรี้ยง ครั้งนี้ กระสุนออก เต็มหน้าอก ชายชุดดำกระตุก ร่างล้มลงข้างโต๊ะที่มีจานแตก เลือดไหลออกทางปาก เด็กหนุ่มยืนนิ่ง มือยังจับปืนแน่น เสียงรอบข้างเงียบลงอีกครั้ง ชายแก่เดินเข้ามาข้างหลัง วางมือลงบนไหล่หลานชาย จบแล้ว แต่ไม่มีใครพูดอะไรอีก มีเพียงกลิ่นเขม่าวปืน และเลือดอุ่น ที่ยังคงอยู่ในอากาศ ฝนเริ่มตก เม็ดแรกกระทบหลังคาสังกะสี เสียงดังแปะ แปะ แล้วกลายเป็นสายฝนที่กระหน่ำลงมา ซัดใส่ทุกอย่างที่ยังเปื้อนเลือด เด็กหนุ่มยังคงยืนนิ่ง น้ำฝนไหลผ่านใบหน้า ผสมกับน้ำตาที่เขาไม่รู้ว่ามันออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ชายแก่หันไปมองศพที่นอนนิ่งบนพื้นไม้ ข้างๆคือมีดพระยังเปื้อนเลือดแห้ง มันนิ่งจนดูไม่ต่างจากไม้ท่อนหนึ่ง เสียงหอบหายใจของชายที่ถูกยิงขา ยังดังอยู่ตรงมุมห้อง แต่ไม่มีใครสนใจเขาอีกต่อไป เด็กหนุ่มเดินไปที่ศพของพ่อ ที่พิงผนังอยู่ เขาทรุดตัวลง วางมือบนหัวไหล่ที่เย็นเฉียบ เขาหลับตา ซบหน้ากับร่างไร้ลมหายใจ เสียงฝนดังขึ้นเรื่อยๆ กลบทุกอย่าง รวมทั้งเสียงสะอื้นเบาๆ ชายแก่เดินไปปิดประตูหน้า ล็อกกลอนอย่างแน่นหนา เขารู้ นี่ไม่ใช่จุดจบ พรุ่งนี้จะมีข่าวออก ตำรวจอาจมา แต่ไม่มีใครจะพูดความจริง ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ความยุติธรรมไม่มีที่ยืน มีแต่เลือด และคำว่าศักดิ์ศรี เขาหันกลับมามองหลานชาย ซึ่งนั่งกอดศพผู้เป็นพ่อ ในบ้านที่เปียกฝนและเปื้อนเลือด และเขารู้ คืนนี้ เขาเพิ่งสร้างฆาตกรอีกคนในเมืองนี้ เด็กหนุ่มลุกขึ้นช้าๆ เสื้อเชิ้ตสีเทาเปียกฝนแนบลำตัว เลือดของพ่อเปื้อนหน้าอกเขา ผสมกับน้ำฝน กลายเป็นสีคล้ำ ไหลลงตามแขนข้างหนึ่ง ดวงตาเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่สายตาของเด็ก ไม่ใช่สายตาของคนที่กลัว แต่มันคือสายตาของคนที่ผ่านนรกมาแล้ว เขาหันไปมองชายแก่ พูดเบาๆแต่ชัดทุกคำ มันจะไม่จบแค่คืนนี้ ชายแก่ไม่ตอบ แค่มองนิ่งๆ เสียงฝนยังตกไม่หยุด ไหลตามหลังคา ตกลงพื้นเหมือนเสียงร้องจากฟ้า เด็กหนุ่มเดินออกจากบ้าน ผ่านศพ ผ่านเศษกระจก ผ่านรอยเลือดที่ยังไหลช้าๆบนพื้นดิน เท้าเหยียบลงบนแอ่งน้ำ กระเด็นเป็นรอยโคลน ข้างนอก เมืองยังคงเงียบ แสงไฟสลัว บางบ้านปิดหน้าต่างแน่น บางบ้านเงียบราวกับไม่มีคนอยู่ แต่เขารู้ ทุกสายตากำลังมอง ทุกหูได้ยินเสียงปืนเมื่อครู่ เขากำลังถูกจดจำ ในฐานะคนที่ฆ่า แต่ก็ในฐานะคนที่กล้าเผชิญหน้ากับมัน ฝนยังคงตก กลิ่นดิน กลิ่นปืน กลิ่นเลือด ล้วนผสมกันในอากาศ เด็กหนุ่มหยิบปืนขึ้นมาอีกครั้ง ถอดแมกกาซีน ใส่กระสุนใหม่ทีละเม็ด มือมั่นคง ไม่มีความลังเล เขาเดินตรงไปยังถนนสายหลักของเมือง ทางที่นำไปยังร้านเหล้า โกดัง และบ้านของหัวหน้าแก๊งอีกหลายคน เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ในใจ มีประโยคเดียวที่ดังชัด กูจะล้างบางมันทั้งหมด เขาเดินลุยฝน ไม่มีร่ม ไม่มีเสื้อคลุม มีแค่ปืนในมือ กับความแค้นในหัวใจ เสียงฝนกระแทกพื้นถนน ผสมกับเสียงรองเท้าเปียกน้ำกระทบพื้น ไฟหน้าร้านบางแห่งยังเปิดอยู่ แต่เงียบ ราวกับเมืองทั้งเมืองกำลังกลั้นหายใจ ที่หัวมุมถนน ร้านเหล้าเล็กๆสว่างจ้า มีเสียงหัวเราะดังลอดออกมา เสียงเพลงลูกทุ่งดังแว่ว แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูเข้าไป เงียบ ทุกสายตาหันมามอง มีผู้ชาย4 คน นั่งอยู่รอบโต๊ะ อีก2 คนยืนพิงเคาน์เตอร์ หนึ่งในนั้น คือ เทียน ลูกน้องคนสนิทของหัวหน้าแก๊งใหญ่ของเมือง เขาเลิกคิ้ว วางแก้วเหล้าลง ช้า แสดงอำนาจ อ้าวไอ้หนู มึงหลงทางเหรอ เด็กหนุ่มไม่ตอบ เดินเข้ามาเรื่อยๆ ตรง นิ่ง เหมือนมีเงาตามหลังทุกก้าว มือเขายกปืนขึ้น แต่ยังไม่ลั่นไกเทียนลุกขึ้น วางมือบนเอว ใกล้ปืนพก มึงจะทำอะไร คิดให้ดี เสียงปืนดังขึ้น เปรี้ยง มือเทียนกระตุก ปืนร่วง เลือดพุ่งจากบ่าข้างขวา เขาร้อง ล้มลงข้างโต๊ะ ทุกอย่างแตกตื่น แต่ไม่มีใครกล้าขยับ เด็กหนุ่มยังยืนอยู่ที่เดิม ปืนยังยกขึ้น ดวงตาแน่นิ่ง มึงบุกบ้านกู ฆ่าพ่อกู คืนนี้ถึงตาพวกมึงแล้ว เสียงเขาชัดเจน แม้ฝนจะยังตก แม้หัวใจคนทั้งร้านจะเต้นระรัว ผู้ชายคนหนึ่งพยายามชักปืน แต่เด็กหนุ่มเร็วกว่า อีกนัด กลางอก ชายคนนั้นหงายหลัง ชนขวดเหล้าแตกกระจาย กลิ่นแอลกอฮอล์ฉุนไปทั้งห้อง เสียงฝนภายนอกยังไม่หยุด แต่นั่นไม่ดังเท่าเสียงในหัวของเขา ที่พูดซ้ำๆ เสียงปืนกลายเป็นสัญญาณ ไม่ใช่แค่ในร้าน แต่ทั้งเมืองเริ่มเคลื่อนไหว โทรศัพท์ถูกยกขึ้น ข่าวแพร่กระจาย ลูกชายไอเดชบุกยิงกลางร้านเหล้า กลุ่มที่เคยยืนเงียบ เริ่มขยับ พวกที่หลบอยู่หลังม่าน เริ่มเตรียมอาวุธ เด็กหนุ่มโยนแมกกาซีนเก่า ใส่อะ มึงพร้อมจะกลายเป็นปีศาจหรือยัง เด็กหนุ่มไม่ตอบ เขาแค่ ใส่แมกกาซีนใหม่เข้าปืน ปลดเซฟ และเดินออกไป สู่เสียงฝีเท้า สู่กลิ่นเลือด สู่ค่ำคืนที่ไร้พระจันทร์ แสงไฟจากหน้าร้านส่องเข้ามาเป็นเงาสลัว เงาของชายฉกรรจ์หลายคน ขยับผ่านประตูเหล็ก เสียงฝีเท้าเหยียบเศษแก้ว ดังกรอบแกรบ เด็กหนุ่มหลบหลังกำแพงบาง หายใจช้า นิ่ง เหมือนสัตว์ป่ารอจังหวะซุ่มโจมตี เสียงพูดแผ่วเบา มันอยู่แถวนี้แน่ อย่าให้มันรอดออกไปได้ หนึ่งในพวกนั้นเตะประตูห้องเครื่องมือ ประตูเหล็กเปิดผาง แต่ในนั้นว่างเปล่า เขายังไม่รู้ ว่าเด็กหนุ่มอยู่ห่างไปไม่กี่เมตร ในเงามืด ปืนเล็งอยู่แล้วที่อกของเขา เด็กหนุ่มเหนี่ยวไกเปรี้ยง ร่างชายคนนั้นกระเด็นล้ม เสียงร้องดังลั่น พวกที่เหลือรีบหมอบ ยิงสวนทันที เสียงปืนดังสะท้อนทั่วร้าน เครื่องมือซ่อมหล่นกระแทกพื้น เด็กหนุ่มกลิ้งหลบ เปลี่ยนตำแหน่ง วิ่งทะลุประตูด้านหลัง กระสุนไล่ตามหลัง เจาะผนังเป็นรูพรุน เขาวิ่งออกสู่ซอยแคบ ฝนยังตก เลือดผสมกับน้ำขังใต้ฝ่าเท้า ไม่มีที่ให้หยุด ไม่มีที่ให้ซ่อนนาน เขาวิ่งเข้าไปในตรอกมืด ผ่านรั้วไม้ผุ จนไปเจอห้องแถวร้าง ข้างในมีโรงเย็น ร้านขายน้ำแข็งเก่า ไม่มีคน ไม่มีเสียง เขาผลักโลง เข้าไปหลบ หายใจหอบ มือยังจับปืนแน่น ในความเงียบ เสียงฝนตกใส่หลังคาสังกะสี ดังก้องเหมือนกลองศึก เสียงฝีเท้าตามมาอีกครั้ง ชัดเจน หนักแน่น เขาแนบหลังกับผนัง เหงื่อไหลทั้งที่อากาศเย็น เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงหน้าประตู ไม่มีใครพูดอะไร เพียงเงียบ ก่อนจะมีเสียงเคาะประตูเบาๆ ราวกับเคาะจากฝาโลง เสียงที่ไม่ควรเกิดในเวลานี้ เสียงที่ทำให้หัวใจเขา เย็นว่ากว่าอากาศรอบตัว เสียงเคาะประตูยิ่งหนักขึ้น เหมือนมีใครพยายามเปิดเข้ามา เด็กหนุ่มกลืนน้ำลาย ลมหายใจกลายเป็นเสียงสะอื้นเงียบ เขาค่อยๆดึงปืนขึ้น พร้อมจะเผชิญหน้า ประตูสังกะสีค่อยๆเปิดออก แสงจันทร์อ่อนๆสาดส่องผ่านช่องแหว่ง แต่สิ่งที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่มนุษย์ ร่างสูงใหญ่ คลุมด้วยเสื้อคลุมเปื้อนเลือด ใบหน้าซ่อนอยู่ในเงามืด เด็กหนุ่มรู้ทันที ว่าที่นี่ไม่ใช่สนามรบธรรมดา มันคือสงครามที่ลึกลงไปในใจ สงครามที่ไร้วันสิ้นสุด ชายคนนั้นยกมือขึ้น เสียงแหบพร่าพูดช้าๆ มึงคิดว่ามันจะจบง่ายๆหรือ เด็กหนุ่มส่ายหัว ไม่ แต่กูจะหยุดมัน คำพูดนั้นหนักแน่น แม้ลมหายใจจะสั่น ฝนเริ่มหยุดตก คืนเริ่มสงบ แต่ความเงียบนี้เต็มไปด้วยความหมาย ในความมืดนั้น เด็กหนุ่มเดินออกจากโลงเย็น พร้อมกับความหวังที่ริบหรี่ สงครามยังไม่จบ แต่เขาจะสู้ เพื่อเมืองเล็กๆที่เคยเงียบสงบ เพื่อเลือดที่ถูกหลั่งไป เพื่อความยุติธรรมที่ยังมีอยู่ในใจคน คืนหนึ่งในเมืองเล็กๆของไทย จะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะใครบางคน ยืนหยัด แม้จะลำบาก แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต สงครามนั้น อาจจะโหดร้าย แต่ความกล้าหาญจะไม่ถูกลืม และในความเงียบหลังพายุ เสียงชีวิตยังคงเดินต่อไป ช้าช้า แต่มั่นคง ในคืนที่ไร้แสงจันทร์